ไม่ได้ถามอะไรครับว่าสูตรอะไรยังไงเขาเขียนป้ายบอกไปแล้วว่า อย่าคุย ห้ามคุยกับพ่อค้า เดี๋ยวจะไม่ได้กินดี
ทำนองล้อเล่นกัน
ล้อเล่นกันงั้นคุยได้นะคุยได้นะ
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ผมยืนอยู่ที่วัดมะพร้าวเตี้ยครับ
ขอรถเตี้ย
วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
บุดา
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู
บุดา
ตาเขียง ขายในเรือกันจริงๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเดินหาท่าน้ำของวัดมะพร้าวเตี้ยอยู่ตรงไหนแล้วนี่ยืนอยู่กลางวัดหาท่าน้ำไม่เจอ อ๋อพอดีเขามีงานศพ
เป็นงานศพ
เมื่อกี้ถามเขาแล้วฮะว่าท่าน้ำอยู่ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวเดินไปทางนี้แล้วเลี้ยวซ้าย เดินไปทางนี้แล้วเลี้ยวซ้าย ตาเขียงขายอยู่ในคลองบางเชือกหนังครับ
คลองบางเชือกหนัง
เดินไปดูกัน คลองอะไรโดโด
คลองบางเชือกหนัง
คลองบางเชือกหนังวัดมะพร้าวเตี้ยก็เข้ามาในซอยจรัญสนิทวงศ์13นะฮะ แถวนี้ แขวง ภาษีเจริญแถวบางแวกแถวภาษีเจริญนะฮะ นะ โน่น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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปทางนี้โน่นนะ เห็นมีรถจอดเห็นศาลาเขียวๆเห็นไหมฮะนี่ นั่นคือ ท่าน้ำวัดมะพร้าวเตี้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาอยู่ริมคลอง
พ่อเลย
คลองอะไรล่ะ บางเชือกหนังเนาะ คลองบางเชือกหนัง นี่ผมมาที่นี่ฮะร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียง ขับรถวนอยู่สองรอบหาทางเข้ามา <laughs> ไม่มีใครให้ถาม
พ่อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียงนี่ฮะ
บะหมี่
เขามีป้ายนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียง เรามาดูกันเดี๋ยว มาดูคุณตาทำก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆนะอยู่บนเรือแท้ๆเลยเนี่ย
รถมานะมันอยู่หน้ามันเล่นหน้า รถน้ำแข็งนี่
ผมมาช้าไปฮะเนื้อเปื่อยหมด เนื้อเปื่อยหมด เนี่ยคนจะมากินในเรือก็เอาเรือมาเทียบกันได้เลยฮะ เจโดสั่งเส้นใหญ่ ผมสั่งเส้นหมี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียง วัดมะพร้าวเตี้ย นี่ครับ เสียดายเสียดายมางวดนี้ ไม่ทันเนื้อเปื่อย <laughs> มาดูมาดู นี่ปรุงให้เลยใช่ไหมครับโอ้ อย่างนี้เราต้องบอกว่า ชิมก่อนปรุง เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมไม่ค่อยพูดอะไรมากนะ เงียบๆไปก่อน เป็นแบบน้ำตกครับ ตาเขียงก็ลุกขึ้นยืนปรุงนะลุกขึ้นลุกลงนี่ออกกำลังกายไปด้วยเจ็ด นี่ครับ ชามใหญ่มาก
หนุ่มๆได้แล้วครับลุง
ใช่ไหมของผมใช่ไหม งั้นผม
ลุงก็ลองถ่ายทอดอยู่
ไม่อะไรครับผมไม่รู้ไปผมเดี๋ยวนะทีละชามทีละชาม นี่มาแล้วมาแล้ว
พ่อเนื้อหมกพิเศษสอง
นี่ครับ เดี๋ยวมา ลุงแกอยู่ในเรือมาผมเอาไปเองนี่เส้นหมี่ นี่ครับ นี่เส้นหมี่ นี่ผมจะให้ดูป้าย เขาบอกว่าลุงเขียงเตี๋ยวเรือซิ่ง เปิด 10 โมงปิด 4 โมง 16 น.หยุดทุกวันที่ 10 ของเดือน ห้ามคุยกับพ่อค้าเดี๋ยวจะไม่ได้กินดีนะจ๊ะ นี่เห็นไหมฮะผมเลยทำเงียบๆไว้ <laughs> นี่อันนี้ผมมาบ่าย 2 โมงกว่าเนื้อเปื่อยหมดแล้วอ่ะ ของพี่โรเส้นอะไร
ออกกำลังกาย
ของพี่โรเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะโดชิมก่อน นั่งกินกัน นี่ของโดโด้นี่ของพ่อ โดถอดแมส ถอดแมสถอดแมส ถอดแมสใส่กระเป๋า เขานี่พ่อ เขามีผักมาบริการแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวนะโดอย่าเพิ่งปรุงเดี๋ยวพ่อชิมก่อนว่าเป็นยังไง
กินนะ
โด มา เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปซื้อ
มีชีส ดอกร่างกาย
รสชาติเขาแบบกลางๆฮะ
ออกกำลังกาย
เชงเชงกลางๆแล้วก็เป็นสูตรเนี่ยมีเต้าหู้ เต้าหู้ผมไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่า เต้าหู้เนี่ย มันก็มีรสเค็มอยู่แล้ว ใส่
บ้า โบ
โดดเดี๋ยว พ่อปรุงให้ ผมดูให้ นี่ สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกฮะ เห็นคนเข้ามาเนี่ย เขาก็สั่งเนื้อหมกเนื้อหมก
ข้างในมีโต๊ะว่างค่ะ
เขาก็จะสั่งแบบเนื้อหมกแต่ลุงคนที่นั่งกินในเรือไปแล้ว วิถีชาวเรือจริงๆครับ โดไม่เท้าแขนโต๊ะมัน โต๊ะ เป็นโต๊ะ แบบโต๊ะพับ เพราะโดโด แขนกระแทกโต๊ะ มีกลิ่นเหมือน เครื่องปรุงอะไรแปลกๆสักอย่าง
เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวแก๊ปมา เดี๋ยวผมต้องไปส่งเชียงใหม่ ผมสั่งมาเชียงใหม่เนี่ย
ใส่ใบ โหระพา
รีบสั่งเลยนะ
แล้วก็ผักชีฝรั่งลงไป ตอนที่
เมื่อกี้ไปปทุมเพิ่งกลับมาเนี่ย
ยังร้อนๆอยู่ ตอนที่น้ำยังร้อนๆอยู่ จะได้ อร่อยไหมครับ ได้ตกกาก
เดี๋ยวไปเอาผ้ากันเปื้อนก่อน
น้ำซุปร้อนดี รสชาติแบบ พอกินน้ำซุปเข้าไปแล้วอ่ะเหมือนกับได้บรรยากาศเก่าๆอ่ะ ได้บรรยากาศแบบเก่าๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือเก่าๆบรรยากาศต่างจังหวัด เรื่องนี้แบบ กระต่ายเนื้อหมกเลย เนื้อเปื่อยไม่ใช่แบบเนื้อสด แต่ไม่เหนียว เพราะเราจะมีการหมักมาก่อนเนาะ ไม่ได้ถามอะไรครับว่าสูตรอะไรยังไงเขาเขียนป้ายบอกไปแล้วว่า อย่าคุย ห้ามคุยกับพ่อค้า เดี๋ยวจะไม่ได้กินดี
เป็นหมี่หมกบะหมี่สองก้อน
สไตล์แบบ
บะหมี่สองก้อนไม่ใส่อะไรเลย
ให้เยอะ สไตล์แบบบ้านๆให้เยอะ
ได้ข้าวมาหยิบกระเป๋าตังค์มาด้วย
แต่บ้านๆให้เยอะๆ
แลกแบงค์ไม่มีแบงค์แล้ว หนูระวางอะลืม
เพื่อนๆจะสังเกตไหมฮะ ผมมาผมจะค่อนข้างสงบเสงี่ยมหน่อย เขียนป้ายไว้ซะขนาดนั้น
อันนี้ของป้าของแฟนป้าเส้นอะไรนะ ไม่มีโม
สองร้าน
มีเนื้อหมกส่วนมากกินบะหมี่
กับร้านขายที่บ้าน คือเครื่อง ป้อนครับ เลยเอียงกล้องไปทางนู้นให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศ ริมคลอง เพื่อนๆจะได้ยิน เสียงปี่พาทย์มาไกลๆนะฮะ เราอยู่พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่วัดมะพร้าวเตี้ย นี่ก็เป็นริมคลองวัดมะพร้าวเตี้ย
นั่นแหละของป้าอีกทางหนึ่งได้ผ่านแล้ว
คลองบางเชือกหนัง เลยนะ วันนี้ก็มีงานศพครับ ก็เลยมีเสียงปี่พาทย์ บรรเลงให้เราฟังไปเพลินๆ
ระวังนะระวัง ระวังรถด้วยนะ
น้ำเติน จ้าบ้า นี่ บ่าย 2 โมงกว่าเกือบบ่าย 3คนก็เลยน้อยก็ดีฮะ จะได้ไม่รบกวน ลูกค้าท่านอื่นนะ เพราะถ้ามาเวลา เที่ยงตรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะคนจะเยอะ
เป๋ามาด้วยเอาแบบปี
เขาบอก
พี่บอสคนเดียวย่า
แต่ตาเขียงอาจจะไม่ค่อยว่างมาก
บอสมาย่าลืมทุกอย่าง ดีนะไม่ลืม
อร่อยไหมโอโด้
ครับ
อร่อยไหม
มัน
เข้าใจไหม
ครับมัน
อร่อยไหม
มัน
เอาแห้งไหม
ครับ
เอาแห้งไหมแบบ
บะหมี่แห้ง
ก็สั่งให้
มัน
อะไรของลูก
กินน้ำกันแล้วพี่ไปรอ เดี๋ยวผมพาไปดูบะหมี่แห้ง อีกคนละชามไป ตัวนั่งรอ อันนี้ผมมาดู ตาเขียงทำบะหมี่แห้ง เสียดายไม่มีเนื้อเปื่อย <laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ผมมาตอนคนไม่ยุ่งอ่ะ เพราะเขาบอกว่าคนยุ่งๆแล้วตาเขียงเดี๋ยวไม่ให้คุย
<laughs> ดูดิ
เนาะตอนนี้คุยได้ไหม
เยอะ
คุยได้เนาะ <laughs> ตาเขียงก็เลยบอกว่า อย่าคุยกับคน พ่อค้าเดี๋ยวจะไม่ได้กินดีเพราะอะไรลืมใช่ไหมล่ะ
ไม่เร็วแล้วพูดทำนองล้อเล่นกัน
ล้อเล่นกันงั้นคุยได้นะ
ได้
คุยได้นะ
ได้ได้
ขายมากี่ปีครับตอนนี้ กี่ปีแล้วเนี่ยเห็นตาเขียงอารมณ์ดีแล้ว <laughs> ฮะ
42 ปี ขายมา42 ปีแล้ว
42 ปีอยู่ตรงนี้เนาะ
ขายอ่ะ
ขายมา42 ปี
ถ้าไม่หมดก็วิ่งส่งขาประจำอาจารย์
อ๋อ
มีขาประจำเยอะ
ขาประจำเยอะแล้วจะขับไปหาขาประจำตอนไหนอ่ะ
ประมาณ4 โมงไม่มีคน
พอ4 โมงก็ออกจากนี่นะ
ไม่มีคนนะ
ขาประจำก็แบบเป็นตามบ้านนะเนาะที่เขามีท่าน้ำใช่ไหมฮะ
แล้วแต่เขาโทรมาไง
อ๋อ ก็ขาประจำก็รู้กันมีเบอร์กัน
รู้กัน
อ้าวงั้นอย่างนี้ บอกเบอร์หน่อยเผื่อใครเขาอยากจะเป็นขาประจำตาเขียงอ่ะบอกเบอร์
แล้วบอกเบอร์ให้อาจารย์หน่อยดิ
รู้ไงผมเป็นอาจารย์ <laughs> เบอร์ตาเขียงอ่ะ
เบอร์ตะเขียงนู่นเลยบนสะพานนู่น
อ๋อนู่นน่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ 096-178-3282 เดี๋ยวผมขึ้นตัววิ่งให้ กินแห้งนะแห้งนะ แห้งแห้งแห้ง
เดี๋ยวเบอร์นี้ดีกว่าแน่นอน อาจารย์เบอร์นี้
เอาเบอร์ไหน
เบอร์นี้ไม่เบอร์นั้น
เบอร์ไหนเบอร์ไหนอ๋อนี่ใช่ไหม 061 061-894-6067
แล้วอาจารย์ลองกดดูเข้าไหม
โทรศัพท์ตาเขียงก็สุดยอดเลยนี่
หมด
โทรศัพท์รุ่นนี้
หน้าจอมันเสียแล้วจำใช้ได้
อ๋ออ่ะ <laughs>
เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ดีเนี่ยผมเลือกเวลาถูกเนี่ยถ้าไม่ได้มาเวลานี้นะตาเขียงไม่คุยด้วยนะ
เดี๋ยวอาจารย์ลองกดดู
ได้ เปล่าผมจะบอกว่าให้เดี๋ยวลูกค้าเขาจะได้โทรมาหาตาเขียงไงใครอยากจะเป็น ขาประจำ
โอเค
ว่าให้แวะตรงไหนตรงไหนเนาะ ครับ นี่ จะต้องมีการหมักใช่ไหมผมกินแล้วทำไมมันนุ่มจังเลยเนื้อ
หมักครับหมัก
เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้เขาสั่งอ่ะเนื้อหมก
เนื้อหมก
เนื้อหมกตาเขียงทำไงครับ
ก็เอาเนื้อวางข้างล่างไง
แล้วน้ำราด
เนื้อวางข้างล่างแล้วปรุง น้ำจองน้ำต้มผักสดแล้วก็วางเสร็จแล้วก็โป๊ะเอาเส้นเอาน้ำใส่แล้วก็เส้น
ที่ผมกินเมื่อกี้นี่คือเนื้อหมก
เนื้อหมก
กินไปแล้วนุ่มไม่รู้ตัว แต่อันนี้หมกไม่ได้เพราะเป็นแห้ง ตาเขียงก็เลยต้องลวกนานหน่อย
แล้วบางคนก็กินแห้งหมกก็มีจาน ไม่นานไม่ต้องนานนานแล้วเหนียว
นานแล้วเหนียว แต่ว่าอร่อยแน่เมื่อกี้กินไปแล้วล่ะเนื้อสดเนี่ย
พอทำได้ อย่าไปคุยอร่อยเดี๋ยวคนด่า
อร่อยผมว่าผมอร่อยของผมใครไม่อร่อยก็เรื่องนี้นะ แต่ FC ที่ดูผมก็บอกกินอะไรก็อร่อยอย่างนั้นน่ะ
เนี่ย
<laughs> ลิ้นจระเข้ ถ้าแห้งก็มีใส่ถั่วใส่
ไม่มีฮะ
ซีอิ๊วดำเนี่ยอันนี้สูตรโบราณเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โบราณเขาอย่างนี้แหละมีถั่วมีอะไร
สมัยนี้แม่งสมัยนี้มันไม่ใส่ถั่วไม่ใส่เรามันก็รสชาติก็ไม่เหมือนแบบพวกนี้
มาให้ผมเดี๋ยวผมถือไป
พวกนี้ไอ้พวกนี้รสจัดนะ
มาให้ผมชา ใส่
พ่อมีเนื้อหมกธรรมดาชามนึง
เดี๋ยวผมได้ไปทีละชามวางไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอานี่ฮะ
เอาไปให้อาจารย์
นี่
เดี๋ยวเขาเอาเองเขาจะถ่ายไง
วางไว้เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
มีเนื้อหมกก่อนธรรมดา
นี่ฮะเรือนักท่องเที่ยว นี่ มาดู โดอย่าเพิ่งปรุงนะโอ้ยเดินนี่หอมซีอิ๊วอะ โดอย่าเพิ่งปรุงนะเดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวไปเอาอีกชามก่อน
อ๋อไม่เป็นไรหรอกต่อให้น้องสั่งทีหลังพี่ก็ทำให้
อย่างเงี้ยแห้งเงี้ยผมไม่ควรจะใส่น้ำเต้าหู้ใช่ไหม
แล้วแต่อาจารย์
แล้วแต่ชอบเนาะ
แล้วแต่ชอบ
ก็ไม่น่าถามเลย เขาก็ยังมีการสัญจรทางเรือหางยาวนะฮะเนี่ย
ครับผม
มากินต่อ
เป็นเจ้าประจำพี่
อ๋อส่วนมากนี่เป็นเจ้าประจำนั่งเรือมาเพื่อกินก๋วยเตี๋ยว
เหมามากินเลยแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อนี่เขาเหมาเรือมากินก๋วยเตี๋ยวตาเขียง
เดี๋ยวขึ้นมาดูถ้าไม่เหมาเรือมากินก็ญาติๆเขาพามากิน
อ๋อ
เขาจะบอกเลยว่าจะมาที่นี่ต้องมาที่นี่
ต้องมากินก๋วยเตี๋ยว
ที่นี่
ใช่เห็นไหม ก็ไม่รู้สิใครเขาจะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยผมก็เนี่ยเขาอย่างนี้แหละ อ่ะมา เห็นไหม นี่ ร้านจะปิดอยู่แล้วโต๊ะยังจะเต็มเลยมาดูอะโดเอากินเลย คลุกเลยยังอันนี้ไม่น่าจะปรุงนะโดโด นี่ฮะนี่ของผมน้ำซุปยังเหลือยังไม่ทิ้ง แขกมานี่แสดงว่าเหมาเรือมาชิมใช่ไหม
บ้านหนูอยู่ซอยนี้เอง
อ๋อชวนพรรคพวกมาชิม
ลองชิมเขาบอกว่าอร่อย
เขามานี่มากินก๋วยเตี๋ยวตาเขียงเรือมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
อ๋อนี่ไงฮะมาเนี่ยฮะ
สวัสดีครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวตาเขียงเลยเหมาเรือมา ลงเรือมาจากไหนครับพี่
บ้านอยู่ซอย110
อ๋อนี่เรือส่วนตัว
จ้ะ
เรือส่วนตัวมา ครับ ลูกค้ามาเต็มร้านอีกแล้วมาทางเรือลูกค้ามาทางเรือ มากินเลยแห้งอันนี้แห้ง เพื่อนดูเนี่ยลูกค้ามา นี่แห้งอะโดกินเลย เดี๋ยวพ่อถอดแมสก่อน
พี่ลงเลย ไม่ธรรมดานะพี่เสก
นี่ฮะนี่ลูกค้ามาลุมล้อม คลุกครับคลุกก่อน คลุกก่อน นี่แบบแห้งชินแบบน้ำแล้วกินแห้งเอ๊ะปกติคนเขากินน้ำแล้วค่อยกินแห้ง นี่
แต่หาโต๊ะให้ลูกค้า
ปกติเขากินแห้งแล้วกินน้ำผมนี่ประเภทผมทำไมกินน้ำแล้วกินแห้ง โอเคครับ หอมซีอิ๊วดำแล้วพ่อคลุกให้คลุกให้ คลุกให้ทั่ว
เดี๋ยวก่อนเร็ว
ได้บรรยากาศแบบต่างจังหวัด
ไม่กินไม่จ่ายค่าเรือนะ
ต้องเสริมเก้าอี้ คนเต็มแล้ว
ใหญ่70เด็ก
เติมนิดหน่อย
นั่งไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่รอก่อนแป๊บนึงผมหาให้
180 190
น้ำปลาไหม
ผมหาให้แป๊บนึง
อันนี้เราไม่ได้ใส่เต้าหู้เราใส่น้ำปลา ตาเขียงบอกแล้วแต่ชอบ อ่ะมา
เบียร์จดเลย
กิน
เดี๋ยวจดนี้ดิครับผม
ดีนะดีนะเกือบ แป๊บเดียวถ้าเมื่อกี้ไม่รีบไปสั่งนะ เรือทัวร์เข้า ทัวร์ลง <laughs> เรือทัวร์เข้าเนี่ยอาจจะได้กินชามที่สองช้า ตอนนี้ผมเสร็จพอดีตาเขียงก็ลุยต่อ ลุยต่อ กินเลยพี่โด คลุกยัง ผมเหลือน้ำไว้ซด
มีเข้ามาเยอะเกิน
โอเคคลุกแล้วหน้าตาอยู่ เนื้อหมก เนื้อหมกเขาก็ลวกบอกตรงนี้ให้กินแห้งต้องลวกนานไม่ต้องนานเดี๋ยวเหนียว ทำดีอ่ะ กำลังดีโอ้ลมพัดเย็นสบาย
ลมพัด
เย็นไหม
นี่อะไรอ่ะนี่ของยายหรือเปล่า
ลมพัดเย็นสบาย กินแห้งก็อร่อย ได้รสชาติแบบโบราณ ผมนึกถึงสมัยก่อน พ่อผมไปจังหวัดปทุมบ่อยๆปทุมธานีก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมธานีเมื่อตอนผมเด็กๆนะ30 กว่าปีที่แล้วอ่ะ พ่อผมไปหาเสียงเลือกตั้ง ลูกนักการเมืองนะเนี่ย ตาเขียงใช้เส้นแบบไหนเนี่ย เส้นไม่แบน เส้นแบบเล็กๆแบบเนี้ย แต่มันอะเคี้ยวมันอะ ไม่นิ่มนะไม่นิ่มแต่ว่าเข้าปากไปแล้วมันเคี้ยวแบบ เคี้ยวมันดีอ่ะน่าจะมีความเป็นมีไข่เยอะเนอะโจ้จะหมดแล้วดูดิ พ่อโมจะพูด
แล้วแต่เลยพี่ แม่บาสไง
ใครที่อาจจะไม่ชอบ
นี่ว่างโต๊ะนึงนะ
กินเนื้อสดนะ มาตาเขียงต้องสั่งเนื้อสด ถ้ากิน น้ำก็ต้องเนื้อหมก ผมว่าเมื่อกี้เห็นในเรือตาเขียงอ่ะ เขาทำเนื้อหมักเนื้อสดไว้เยอะเลย เนื้อเปื่อยคงไม่มาก เลยหมดเร็ว แต่ว่า ทีแรกผมบอกว่าผมผิดหวังที่ไม่ได้เจอเนื้อเปื่อยแต่ผมว่าน่าจะดีนะผมมาเจอแม้ผม จะติดนิสัยที่อะไรก็จะกินเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนะ แต่ตาเขียงนี้ต้องสั่งเนื้อหมก นะแล้วเขาหมักเนื้อไว้ตามสูตรของเขา
แล้วไม่ต้องบอก
นุ่ม อาจจะเป็นที่ การหมักและการลวก ของตาเขียงนะ ที่ลวกกำลังดีอ่ะ ลวกเส้นแบบกำลังดีแก้มผัก ผักชีฝรั่งกินแก้มแล้วหอมขึ้น สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมาลองนะ
ไม่ว่างโต๊ะนึงนะแยกๆกันมาตรงนี้ก็ได้จ้า
คนเริ่มเยอะฮะได้ที่นั่งแล้ว คนเฒ่าคนแก่เหมาเรือมาทาน ยูโรหมดแล้ว
ชิ้นสดแต่ของน้องอ่ะไอ้ข้างล่างมันมีอ่ะมีเนื้อเป็นเนื้อสดหมก แต่อันเนื้อของน้องมันเอาอันนี้เป็นหมู
อันไหน หมกเอาแต่เนื้อสดใช่ไหม แล้วก็มันมีหมี่เนื้อเปื่อยอ่ะ
ไม่มันเนื้อเปื่อย ไม่มีก็เนี่ยอันเนี้ย
น้ำก็ย่อย แห้งก็แซ่บ
เดี๋ยวมากินก่อนแล้ว รับน้ำอะไรกันไหมจ๊ะ
อร่อยครับ เมื่อกี้ของผม140 บาท ผม จ่าย140แล้วเพิ่มอีก100เป็น240คิดเพิ่มความอร่อยเพราะว่ารู้ว่า กินเนี่ยความอร่อยมันมากกว่านั้นฮะ เพราะนั้นผมเลยจ่ายงวดเนี้ยที่ทานเนี่ย เป็นทั้งหมด240แต่ราคาก๋วยเตี๋ยวคือ140นะ <laughs> เพิ่มความอร่อย เพราะตาเขียงทำอร่อย <laughs> ผมเพิ่มเป็น240นะเพราะว่าจ่ายเพิ่มความอร่อยครับขอบคุณครับอร่อยมากครับอร่อยมากอร่อยมาก
โอกาสหน้าเข้ามา
ครับมาใหม่เดี๋ยวพาเพื่อนมาทาน
โอเคโอเค
ก็สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตาเขียงก็คงเท่านี้นะครับอร่อยมากผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้ครับราคาไม่แพงเมื่อกี้กินไป4ชามก็140 บาท แห้ง2น้ำ2แต่ว่าผมเลย จ่าย240เพราะว่าบอกว่า เราทานเนี่ยความอร่อยมันมากกว่า140อ่ะ ก็เลยจ่ายเพิ่มอีก100เป็น240 บาทครับให้ตาเขียง มูลค่าความอร่อยนะของช่องโดโด้พาเที่ยว ก็ใครผ่านไปผ่านมาเข้ามาทางวัดมะพร้าวเตี้ยฮะเดินมาตรงท่าน้ำวัดมะพร้าวเตี้ยก็จะเจอก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูมีนะฮะมีหมูมีเนื้อนะครับ เนี่ยลูกค้าหนึ่งนั่นเหมาเรือกันมาสวัสดีครับ เหมาเรือกันมาเนี่ยจอดเรือแล้วก็มานั่งทานกันอยู่นี่ ลูกค้าเนืองแน่นฮะเต็มร้านเต็มร้านเต็มร้าน ครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับโดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายบาย
บาย
ไปครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งตาเขียงลุงเขียงเตี๋ยวเรือซิ่ง ก็เขียนชื่อร้านเขาไว้อย่างนั้น ไปครับไปก่อนครับไปก่อนครับเดินไปขึ้นรถ โดปะ
หน้ามาใหม่นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ